ครับผมี<อ>่ยทุกอางลครับจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่ฮันเดองก็คือเป็นครั้งแรกเลยครับที่มาจัดอันเดอร์ดงว่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจที่แบบจะได้จุคนดูเยอะขึ้นคนจะได้มาดูแบบเราเยอะๆเพราะว่าเห็นเขาบ่นไปว่าเฮ้ยมันมันเล็กเกินอ,อะไรเงี้ยครับก็ดีใจแล้วก็จริงๆงานวันนี้ก็เหมือนเป็นงานมาร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดครบรอบ30ปีของผมด้วยครับก็ใช่ ใหญยังอ,ยงอีกวันหนึ่งก็นับอยู่ตอนนี้ยังยีบเก้าอยู่ครับใช่มันก็แบบพอดีเป๊ะเลยครับที่เป็นครั้งแรกที่จัดตามตรงวันเกิดเลยครับใช่คือมันเป็นของขวัญพิเศษสำหรับพ่อไหมเออของขวัญไหมก็เป็นของขวัญด้วยครับแล้วก็เป็นบท พิสูตรด้วยว่ามันก็หนักจริงๆครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแบบถ่ายซีรีส์แล้วก็ต้องทําคอนเสิร์ตด้วยครับมันก็เลยแบบชนกันไปหมดเลยก็เลยแบบหนักจริงเดือนนี้หนักมากๆครับเป็นการทดสอบตัวเองไปในตัวด้วยฮะยอนพิเศษไหมว่ามีน้องมเกิดเราก็ลกลกลฉล,ลองคองเป็นต่หลายคนเลยใช่ใช่ใช่พิเศษมากๆเลยครับเพราะว่านเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่แบบร่วมฉลองวันเกิดแล้วก็จัดคอนเสิร์ตไปด้วยก็ เพลงในคอนเซปต์นี้มันก็จะเป็นแบบยุคที่แบบรวมเอาช่วงเวลาที่มันเป็นวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆแล้วก็วัยแบบผู้ใหญ่ยยแล้วอรับถ้าต้องมาจะมาห้าสิบห้าสิบเพลงเลยครับแม่ขาดทุนนะเนี่ <c oughs> <50 S 1> <c oughs> ยห้าสิบเพลงสามสิบอ่ะไม่แน่ครับไม่แน่ลองนับดูแล้แว <c oughs> อุ้ยอาจจะแนสปอยไม่ได้แต่ว่าเ <c oughs> ด็กต้องบอกว่าเด็กเด็กนะ <c oughs> อุ้ยน่าจะยังไม่ตั้งแต่เริ่มฟังเพลงอ่ะครับตั้งแต่เริ่มช่วงช่วงเริ่มฟังเพลงใช่ครับเพราะจริงๆล้วก <c oughs> ็คือเป็นสายแบบฟังเพลงด้วยใช่ก็ฟังฟังเพลงเยอะครับเพราะว่า แบบแต่ละแนวเพลงมันก็จะมีสเสน่ห์ของมันแต่ละแนวครับเราก็ชอบฟังไปเรื่อยแล้วก็ชอบฟังเพลย์ลิสต์คนอื่นครับเวลานั่งรถไปแล้วเขาเปิดเพลงต่างๆเราก็แบบเฮ้ยจาเพลงมาฟังแล้วเวลาเราฟังมันก็จะคนละแนวกันเลยเวลาเลิสเพลงแบบมาล็อกเลยอยู่ดีมาซึ้งมาอะคูติกแล้วก็มันจะสวิงมากอันนี้คือเราจัดทั้งหมดเองเลยโก็ทีมทีมด้วยครับเพราะว่า ครั้งเนี้ยคือครั้งก่อนเนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ผมเอาสนองตัญหาสนองนี้ตัวเองหลักๆเลยคือเลือกเพลงอะไรมาอยากเลือกอะไรมาเลือกเลือกเอกสอะไรมาเลือกหมดเลยบางคนแบบผมไม่ได้สนใจเลยว่าคนจะจะแบบอินหรือเปล่าผมอินเพลงไหนผมอินหันหาแสงก็คือหิวแสงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือคือมันหันหันหาทาง แสงสว่างเสมอครับดวงอาทิตย์ก็เหมือนแบบความหวังอะไรอย่างเงี้ย <ừ. S 1> ใช่ชีวิตมันก็ต้องมีความหวังครับมีใช่ <laughs> <g ül> <laughs> ขี้แสคิดอะไรก็พูดไปอ,อีอาง,องอางม,มงแา่รู้มอดผมคาดว่าวันนี้พี่บอลจะมานอนอะหรือเปล่าตอนแต่งหน้าก็ค <h ook> าดหวังว่าทุกคนต้องถามแน่นอน <h ook> อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยงานต่อๆไปอาจจะต้องมีแน่นอนเพราะคนเรียกร้องเยอะมากฮะได้ฮะัพอการเตรียมตัวที่จะเป็นชายจูนที่สามสิบเนี่ยเราคิดว่าต้องเตรียมอะไรบ้ก็ไหนเพราะว่าหนุ่มโตเป็นขนาดของจอจริงๆแล้วก็ก็เรียกได้ว่าไม่ไม่ค่อยเตรียมตัวเลยครับเพราะว่าพอพอ พอทํางานแล้วเนี่ยประมาณ25ผมเริ่มรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากจริงๆแล้วอะ่ะภาวานาทุกวันนะว่าอย่าเพิ่งถึงเลย30อะ่ะยังไม่ได้ทําอะไรในสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้หลายๆอย่างนะบางทีมันมันก็ฉุกละหุกมากๆเลยตอนคือตอนต่างก,กันมากนะเวลาตอนเด็กๆอะ่ะผมก็จะแบบเอ้เมื่อไหร่จะถึงปีใหม่ใช่เมื่อไหร่จะอายุเท่านี้เมื่อไหร่จะ ถึงปีใหม่สักทีอยากฉลองปีใหม่แล้วก็แบบผ่านอายุผ่านไปเรื่อยๆแต่ว่าพอโตขึ้นน่ะมันเหมือนว่าเออเราเรามีภาระที่ต้องทำแล้วอยากทำให้มันเสร็จภายในอายุ30บเนี่ยก็มีหลายเรื่องเลยครับพี่แบบว่าไม่ได้ตามเป้าอะไรเงี้ยครับอโ, <c oughs> โอ้โหได้ไหมนะรับอาจจะไม่พออาจจะต้องปล่อยให้มันชีวิตมันไหลไปนะฮะครับ คุณก็นับไปยี่บกนีก็ได้ไม่ต้องนับ3าคันี้คุณก็นับไ้จก็ได้ไม่ต้องนับ30รี่อก็ก็ก็จริงๆทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวแหละครับก็คือความเป็นเด็กก็คือความฝัขนของเราหรือว่า เป้าหมายหรือว่าสิ่งเล็กๆที่ทำให้เรามีความสุขได้มันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วครับแล้วก็แบบว่าก็ดีใจที่แบบเห็นผมเป็นอย่างนั้นเป็นแบบยังเป็นเด็กแล้วก็ยังทําในสิ่งที่ชอบยังมีความสุขกับสิ่งเล็กๆอยู่ครับก็ก็ดีใจครับยินดีฮะถ้ดที่่ที่ประสบความสำเร็จก่อนวันที่เราจะก้าวสู่สามสิบวันที่ท่าไหรสิ่งที่ประสบความสําเร็จก่อนนะครับก็ก็เป้าหมาย เหมือนเดิมครับม,มีมีที่อยู่ที่ดีแล้วก็แบบครอบครัวก็มีความสุขแล้วก็แล้วก็มีมีหมาคือบ้าหมาอยากมีหมาก็ได้มีแล้วฮะแล้วก็แบบน่าแบบทั่วไปมีมีอะไรกินดีอะไรเงี้ยสบายแล้วก็ไม่มีสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็อาจได้ทํากิจกรรมที่ชอบก็ได้ทาแล้วครับมีที่ปั้นเซรามิกอยู่ที่บ้านก็ก็ได้ทําแล้วตอนนี้ชีวิตก็รู้สึกว่าสําเร็จ ในระดับพื้นฐานแล้วครับถ้า,ถาของควันเซอร์อไหมของควันอะไรก็เลยได้เลยครผมผมจ้องจ้องทุกคนตลอดเวลาตอนที่ซ้อมว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ผมเลิกตอนนี้แล้วจะมีใครมาซ้อมอีกไหมนะหรือว่าจะมีเกสที่เราไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยมน้องใส่อะไรให้ตัวเลยฮะไม่ได้เตรียมเลยบอกเออเวลาเร็วมากไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับคือ,อนั่นแหละ โช,โชว์นี้แล้วกันคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับคนดูทุกคนนะฮะสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในวันเสิรปัจจุบันเลยอ,อยากให้โชว์สองวันนี้มันดีแค่นี้ตอนนี้โฟก,กัสแค่แค่นี้เลยครับมมใช่มีกลุ่มงะนหลังจากสามสิบวันเป็นยี่เก้าแบบในชีวิตในงานเออก็ทุกวันนี้ก็ ก็รู้สึกว่ามีความสุขดีแต่ว่าอยากอยากอยากไปทำงานที่ด้านด้านงานปั้นง่ด้านงานศิลปะงานออกแบบมากขึ้นถ้าเกิดเราเราสามารถมีเวลาแบ่งเวลาได้แล้วเราไปพาร์ทนั้นน่ะอยากมีงานแกลเลอรี่งานจัดแสดงนิทรรศการอะไรเงี้ยเราก็เราใช่ exhibition ครับแล้วก็เราสามารถทำพาร์ทการแสดงไปด้วยผมว่าอันนั้นก็คือโกแบบ ใหญ่ๆเลยที่ที่ผมอยากทำนะครับแตว่าไม่ได้หมาแค่แบบแค่การปัน้นอนอทำสิ่อนจะตื่นใช่ใช่ใช่ครับตั้งใจใช่ก็คือ <ๆ S 2> งานงานอย่าง,งเช่นถ้าเกิดมีคอนเซปต์คอนเซปต์หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราไปจัดแล้วเราก็เอาเอา,เอาทักษะการปั้นหล่อไปทําได้อาจจะไม่ใช่เซรามิกก็ได้ครับอาจจะเป็นการหล่อชิ้นงานชิ้นหนึ่งมาหรืออาร์ตทอยหรือว่าอะไรก็ได้จริจริง เป้าเนี้ยคือเป้าที่ก่อน30ที่ผมจะอยากทําไม่สําเร็จนะแต่ว่ามันมันคงจะไม่ไม่ไม่สำเร็จในในปีที่30นะครับก็แต่คาดหวังว่าปีต่อๆไปมันอาจจะต้องเกิดขึ้นนะเที่อยากทสามารถม่ใช่ถ้ามันทําด้วยกันได้ก็ดีครับแต่ว่าจะมีรือมต่อมีครับมีมีครับตอนนี้ก็คุยคุยกันไปแล้วว่าว่า ว่าจะมีแน่นอนเพราะว่าในช่วงี่เราแบบที่จากเราเนเนาะน่ะจะ็นช่วงที่แบบเดงูด้วยเราเรามองว่าเร็วเร็วนี้ไหมอยู่ที่อยู่ที่คนมองครับถ้าเกิดเขาเขาใจรอนก็อาจจะช้าหน่อยอาจจะมองไปเลยครับอาจจะ ปีนี้ครับปีนี้ปีนี้อาจจะมีอ,อุ้ยอุ้ยอาจจะอาจจะเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ปีนี้อาจารย์ใช่ครับใช่ครับปีนี้ปีนี้มีมครับรรใช่ครับจริงแล้วมัวพี่เล็กของสามจะทำบ้านมาอันนี้อันนี้เป็นเป็นกล้องไลฟ์เหรอครับโอ้โหเขาบอกว่าอพี่หินเขาจะเปียร์อะไรกอดขาแต่อม่ได้ป่านี่ย นี่ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเพราะว่าเขาก็คือช่วงซ้อมเนี่ยไม่ไม่ได้เจอกันเลยครับมาเจอกันเมื่อเมื่อวานนี้เมื่อคืนเขาก็มาดูตอนตอนลันทูครับตอนลันทูช่วงท้ายครับครับผมก็ก็เหมือนแบบเพกเหืมไม่รู้เึกเหิมมาจากไหนอาจจะไปเพกเหืมอมาจากบลิสแลมนะแล้วมเยี่ยวเยี่ยวออะอ้าวถ่ายพวกเชียร์อุณอยู่นะครับเอาเหร <c oughs> อ,อครับโอ้เยี่ยมเลยฮะการบ้านนะครับ รสสุดอนีรักหนที่สุงสนขอบคุณมากเลยฮะี่มันมมันจริงดีมากครับกจมมีไหมครับมมีนะครับก็ลูกยะ่สามสิบแล้วนะมัมมีบางคนก็ก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบซัพพอ,อร์ตครับโอเคอีกนิดนึงได้ละใกล้จนะถึงแล้วแฟนๆต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียมใจเตรียมความสนุกเตรียมพลังแค่ไหนวะคือต้องบอกว่างานครั้งนี้จริงๆเราก็ไม่ได้พูดว่าเป็นคอนเสิร์ตด้วยซ้ำเป็นปาร์ตี้อยากให้ทุกคนเตรียมแรงแล้วก็เตรียมใจมาสนุกกันใครใครลุกขึ้นเต้นในพาร์ทที่เต้นได้ก็อยากให้ลุกมาเต้นเลยฮะใช่ครับบอกว่าเต็มที่มาก ่เต็มที่มากครับยางเลยเพราะว่ายังไม่ถึงวันเกิดฮะไม่ทวงหรอกรอหรอกใช่ใไม่น่าไม่น่าพาดนะได้ตั้งตารอเลยแข็งเลย นี่อถามก่ันที่คอตรงนี้แม่ที่นี่พวกจ่นะตรงนี้อดอกดอกพลรวันแดอกลรวันเดอต่อไปต่อไปค่ะฮะอีกแอ็กอีกแอ็อ่ะนี่แล้วกัน ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ที่สนับสนุนผมเกิดไม่สามารถเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้เลยนะถ้าเกิดไม่มีทุกคนอ่ะคืออันนี้จริงๆครับเพื่อรู้สึกว่าคือพาผมมาได้ขนาดนี้ให้ผมเห็นทุกอย่างที่แบบไม่คิดว่าจะได้เห็นครับมันมันสวยงามมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยที่ยังอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ผมก็สัญญาว่าผมก็ถ้าเกิดสิ่งที่ผมทำอยู่อ่ะ ทำให้ทุกคนมีความสุขผมก็สัญญาว่าผมจะทำอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับไม่ตกองไปทนงานแล้วครับผมขอบคุณมากครับ